โอ้ เห็นทะเลแล้วข้างหน้า สุดยอดเลยอ่ะ ผ่านช่องเขามาก็เจอทะเลเนอะวิวดีมากเลย ขับรถมาชิวๆวิวสวยๆทุกคน
ใช่
มีเครื่องบินด้วยกองทัพเรือ เลี้ยวขวาเข้าไปตามป้ายหาดน้ำใส
กองทัพเรือเอ้าทำไมเป็นเครื่องบินอ่ะ
เครื่องบินบินบนเรือไง
ไม่ไม่กองทัพอากาศอ่ะ
ถามเยอะ เดี๋ยวให้พี่ทหารลากไปตบ โอ้รถเข้ามาเยอะมากทุกคน
โหดร้าย
นี่หน่วยซิลเห็นไหมแบกเรือ ใช่ซิลไหม
ใช่
อ่า
แต่ทหารเรือเขาเผชิญแบบนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเราไปต่อสองแถว มอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าไปถึงตรงสองแถวเลย ถ้าเป็นรถใหญ่ต้องจอดข้างนอกนะทุกคนแล้วก็นั่งสองแถวไปซื้อตั๋ว
ต่อตรงไหน
ตรงเข้าไปถามพี่ทหาร เข้าได้เลยไหมเข้าไปเลยค่ะ ถ้ารถใหญ่ต้องจอดข้างนอก จอดได้ทั้งสองฝั่ง เข้าเลยไหม
เข้าทาง
ค่ะ
จอดไป
นู่นข้างในนู้นที่ขายตั๋ว นู่นตรงเข้าไปเลย นี่เขาจะซื้อตั๋วกันตรงนี้แล้วก็บริการสองแถวด้วยเลยแล้วก็ เบ็ดเสร็จเลยอ่ะซื้อตั๋วทีเดียว เดี๋ยวไปดูราคาว่าเท่าไหร่หาที่จอดก่อน โอ้ยคนเยอะ
เงียบเลย
นี่เนาะต้องไปสองแถวเนาะ รถเข้าไปข้างในไม่ได้ คนละสิบห้าบาทค่าบำรุงสถานที่ หกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เด็ก ไม่เกินร้อยสิบฟรี ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าหาดห้ามก่อกองไฟและประกอบอาหารห้ามชาวต่างชาติเข้าหาด
อ่าครับตามนี้เลยครับผู้สูงอายุเกินหกสิบกับเด็กที่ต่ำกว่าห้าขวบเราไปคิด ครับอ่าแล้วหกสิบก็ตัดออกไปเลยครับเหลือคน ห้องน้ำห้าบาทครับ ห้องน้ำจ่ายตรงนี้เลยครับห้าบาท
สองคน
สามสิบบาทครับ อะไร อ่า
ค่าบำรุงสถานที่แล้วก็ค่ารถด้วย
รถฟรีครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้ ค่าเข้า แล้วก็รถรับส่งฟรี คนเยอะมาก
สามสี่คนมาเลย
อันนี้
เอาเลยค่ะ อ่ะสองคนโอเคเลยอาชิดในหน่อยนะน้องนั่งนี้เลยค่ะ จับได้นะโหนได้นะคะ แน่นๆนะ โอเคไปเลย
ถึงแล้ว หาดน้ำใส หาของกินก่อนไหม
เปิด เออ
กินอะไรดีเอาง่ายๆเนอะ
เอาง่าย
เพราะว่าเราก็ไม่มีส่งมีเสื่ออะไรมาไม่ตังหล่น
ๆง่ายๆน้ำเปล่าอย่างเงี้ย
<laughs> บ้าบอ ข้าวเหนียวเปล่าๆปั้นกินง่ายๆค่ะ
มึงใช้คำว่าอะไรนะปั้นเหรอ
<laughs>
ของแท้นะเนี่ย
อะไรดีอะ อยากกินพวก เป็นข้าวราดเนอะง่ายๆเนอะ มีหรือเปล่า นี่ไงกะเพรา
เนี่ยเราไปดูร้านอื่นก่อนเดินไปเลย เฮ้ยตำข้าวโพดไข่เค็มแปดสิบบาท นี่ไงข้าวทะเล
ตรงนู้นก็มีมีทุกร้านแล้วแหละเนาะ
อืม
ข้าว
เอามาหน่อย
เป็นข้าว
เดี๋ยวเราถูกบอกอันนี้ลูกค้าเราเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวคะ
ครับ
ไข่ดาวสุก
ไข่ไข่ดาวสุก
ทั้งสองเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราเขียนเพิ่มตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ
คนกำลังอะไรเนาะ ได้เดี๋ยวเราโทรบอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้ว่า
เอาหอยนางรม ไข่ดาวไก่ทอดปลาทะเลไข่ดาวไก่ทอด ทั้งหมดนี้ร้อยเก้าสิบ แนะนำสั่งเสร็จแล้วเดินไปนั่งเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเอารอเขาโทรมาเนอะ
อืม
เพราะว่านานในนี้นั่งรอคือรอนานมากเกือบชั่วโมง จากศูนย์อาหารหาดน้ำใสนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ หาดน้ำใสกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ ไปแบบไม่แวะไม่พักเลยนะดูบรรยากาศกันเรื่อยๆรอบๆเดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าที่พักที่นี่เขา สวยงามมาก มีป้ายเช็คอินปะ หาดน้ำใส น้ำใสบีช เครื่องบิน เลขสวย <laughs> นี่ ต้องถ่ายรูปแล้วล่ะ คนเยอะมาก ดู เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปเช็คอิน one two call one two call ไอ้ ใกล้ๆมันไกลไปเมื่อกี้ หนึ่งสอง ไปไปดูบรรยากาศ ริมหาดกันดีกว่า คนเยอะจริง มีส่งมีเสื่อมีโต๊ะมาปูมากางนั่งกันได้เลย คนเยอะมากทุกคน หาดน้ำใส อือหือ คนเยอะจริงจัง มีน้องด้วย หมาทะเล <laughs> เขามีเพจหาดน้ำใสด้วยนะทุกคน ดูรายละเอียดกันได้
อืม
อืม เฮ้ยมีม้าด้วย น้องม้าเห็นไหมเขาขี่ม้ากัน ใส่เข้ารองเท้าเหรอ ดู ทรายละเอียดมาก สุดยอด โอ้กว้างกว่าไปนู่นแหละ วุ้ยยาวบืดเลยนะเมื่อก่อนมันเขาจะกั้นเนอะแต่มีกลวยวางอยู่นะน่าจะห้ามเข้าป่ะ เออห้ามเข้า อืมไอ้น้องน่ารัก บรรยากาศดีงาม
ยาวเหมือนกันนะ
เออ เหมือนจะน้ำลงเนอะไปนู่นเลยไกลมาก อืม วันนี้อากาศดีด้วย
ก็ใส่ดีนะ
เนอะ
ดูจากคลื่นที่มันซัดมาเนี่ยดู
ก็ชื่อหาดน้ำใส มันก็ต้องใสสิ
อืม
เออเราไม่เข้าใจเลยเขาที่แล้วมาก็ตรงนี้เขาจะปักไว้ว่าห้ามเข้าไปมันคืออะไรทำไมถึงห้ามเข้า
ลองเข้ามา
บ้าบอ
ดูดิจะเกิดอะไรขึ้น
พี่ทหารมาล็อกตัว
<laughs> วิ่งมาเป็นไอ้นี่เลย
เออ มันเยอะมาก เดินไปเรื่อยนะเดี๋ยวตรงนู้นจะมีที่พักที่พักเขาสวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็หารายละเอียดให้ อืมคนเยอะจริงจัง รอบที่แล้วมาไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่ รอบนี้คนเยอะมาก
ไอ้น้องน่ารัก ไอ้ จะพาไปดูน้ำจังเลยอ่ะ เจดีไซน์ก็มาจ้า
ตามภาษาเด็ก
<laughs>
ก่อเจดีย์
ดูไปเรื่อยๆ ดูข้างบน
เราเคยลงเล่นไหม
ไม่
ไม่เคย
โอ้ยดูอะไรเนี่ย กำแพงเมือง
ใช่
สุดยอด วิวสวยนะ หาดก็ยาวได้อยู่
อืม คนก็จะแออัดนะ อืม
ไหนไม่เห็นมีเลย
อ้าว
ไหนแอร์
คนมันแน่น
อ๋อเขาไดีแออัดแออัดอะไรเออ
โอ้ย มุกไม่หาพากูเครียด
<laughs> น้องหมาน้องหมา เดินไปเรื่อยนะ
โอ้ยน้องหมา
อยากไปเกาะนู้นนะเกาะอะไรอ่ะ เห็นไหมคู่กันสองเกาะสองเขา ใครรู้บอกเลยนะทุกคนว่าเกาะอะไรอยากไปมากเลย
ว่ายน้ำไป
บ้าบอ นู่นบ้านพักอยู่ตรงนู้น ดูผู้คน มองไปข้างบนเนืองแน่นไปด้วยผู้คน โอ้ย หนีอีกแล้ว หนีกล้องอีกแล้ว
ไม่รู้
อืม
มึนก็เลยต้องมึนก็มึนเลย
<laughs> ไอ้น้อง เด็กกับทะเลนี่ของคู่กันเลยนะ
เด็กกับทะเลมันของคู่กัน
เนาะ เกาะเจดีไซน์กันเต็มเลย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะกาดอะไร้กาด
นะ
ก็เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรายละเอียดตรงนู้นดูรายละเอียดเว้ย เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตรงนู้นเนี่ยมีชูชีพมีอะไรเรือเรือที่พัก ต้นสนเต็มเลย บางหาดก็เป็นต้นต้นสนต้นสม
อืม
บางหาดก็ต้นสน บางหาดก็ต้นมะพร้าว
ใช่ มันไม่มีต้นสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ไม่มีอ่ะ
สตรอเบอรี่อยู่ที่กูนี่
มึงไม่ใช่สตรอเบอรี่
<laughs>
พูดได้ปะวะ
หยุด หยุดพูด
<laughs>
ไปดูบ้านพักกันดีกว่า ไปหาอะไรที่มีสาระบ้างไป อืม ทรายมันละเอียดมากอะเดินยากเดินแล้วยุบยุบยุบ <laughs> พื้นที่สงวน สำหรับผู้เข้าพัก พาเข้าไปดู นี่ที่พักเท่มาก
อ๋อบ้านพักก็สวยเหมือนกัน
เออ เก๋ๆ
น่าไปทำที่บ้านเหมือนกันนะบ้านพักแบบ
เออ
ใช้พื้นที่ไม่เปลืองด้วย
ไปหารายละเอียดให้ ให้อะไรนะ
เอฟ ซี
เออ
เอ้า
<laughs> สมองสมอง บ้านพักที่เห็นนั้นมันมีสองชั้นนะ ชูชีพ ดำน้ำ ดำน้ำ นี่ ผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบ เด็กร้อยห้าสิบ
อ๋อ
กิจกรรมดำน้ำ
มีกิจกรรมดำน้ำ
เออ แล้วที่พัก ไปดูข้างหน้า อ๋อ กิจกรรมดำน้ำ สอบถามได้นะ ตรงนี้ก็มีอาหาร มีเสื้อผ้า น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
<laughs> เป็นฟราย นี่บ้านพักรับรอง อ้าว เขาไม่มีเบอร์โทรให้เหรอ
สวัสดิการภายใน อ๋อ
ตรงนู้นมีห้องน้ำล่ะ
มีครบทุกอย่าง
ยกเว้นเบอร์โทร เข้าไปดู เผื่อใครอยากจะโทรมาจอง เราจะหาเบอร์โทรให้ได้ อืม นี่เห็นไหม ได้เบอร์โทรแล้ว ก็จะจองแคปไว้เลยนะ ไป ข้างในมีที่จอดรถให้บ้านเขามีหลายหลังอยู่นะเป็นสองชั้น สวยๆ อืม ปูได้ ตรงไหนก็ได้ อืม ไปไหนต่อ ไปทางนู้น น่ามีร้านอะไรก็ไม่รู้ ร้านกาแฟไหม พาไปดูร้านกาแฟ อารมณ์ประมาณคาเฟ่ ริมหาด เดินไปทางไหนก็มีแต่คน <laughs> มีนวดด้วย นี่ลมเย็นนะ
เฮ้ย นวด
นี่ Coffee Walk on the beach กินไหม
อยากเลย
ไอ้
แหม่ ถามกูกูก็อยากสิ แอร์เย็นๆใช่เว้ยเออ
ใช่เหรอ เข้าไปดู อืม อ๋อ เราเคยมานั่งแล้วนี่หว่า คุ้นไหม คุ้นไหม เราเคยมาแล้ว
อืม
ร้านกาแฟ
อ๋อมันต้องกินข้างนอก นั่งกินข้างนอก
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เก้าอี้ เสื่อ โต๊ะ ค่าเช่าแล้วก็ค่ามัดจำนะ นี่
นั่งไหนนะครับ
ร้านนวด นวด อืม เซเลบี้
เออเออ อันนี้ว่าอะไรสเลอร์บี้
ใช่ เดินครบหนึ่งรอบ ประมาณนี้หาดน้ำใส ล่าสุด เราไม่ได้นั่งนะวันนี้เราจะไปเรื่อยๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวเราก็นั่งสองแถวออกไป ฟรีเหมือนเดิมไปเอารถ